สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ผมเอา New Balance เก้าเก้าศูนย์ วี หก สีล่าสุดมาให้ชมกันครับ คู่นี้เป็น collab ของร้าน Kith จาก เอ็น วาย New York
ชื่อแพ็คว่า Madison Square Garden สนามกีฬาในร่มประจำเมืองนิวยอร์กนั่นเอง
แพ็คนี้ inspire จากสีของ สอง ทีม สอง กีฬาที่ใช้สนามนี้เป็นเจ้าบ้านนั่นคือ New York Knicks และ New York Rangers
ส่วนฝากล่องนั้น inspire มาจากฝาผนังในสถานี subway นะ ผมเคยไปนะ เอ็น วาย อ่ะนครนายก baby ใต้ฝาเขาก็โม้เรื่องผลิตอเมริกามายาวนานนะ เราอ่านแล้วก็ผ่านไป ถัดมาเป็นถุงผ้าถามว่าใครได้ใช้บ้างแทบไม่มี แต่ถ้าไม่ให้ก็ดูไม่พรีเมียมใช่ไหมล่ะ แต่ที่เด็ดสุดก็คือตัวรองเท้าที่เขาเอาสีส้มน้ำเงินของ Knicks มา match กับครีมเทาและ olive อ่อนๆ โคตรจะลงตัวเพื่อนๆไม่รู้จะพูดไง เนื้อตัวดีมีส่วนเว้าส่วนโค้ง ผิวสวยอย่างกับเด็ก สิบสี่ สิบห้า เอ๊ะมันเกี่ยวกันยังไง ป้ายไซส์ก็เหมือน Made in ยู เอส เอ ตัวอื่น insole ด้านขวาเป็นโลโก้ เอ็น บี พร้อมชื่อพี่ไฟค์เจ้าของร้าน Kith midsole ใช้โฟม FuelCell นวัตกรรมใหม่ของค่ายเขา ขาวโบ๊ะ ลิ้นรองเท้าจะเป็นแบบนี้ ถ้าลิ้นจี่จะลูกแดงๆ อ่ะ lace up ร้อยเชือกสักหน่อย ดูซิน้องขึ้นกล้องไหม เป็นไง หล่อไหมเพื่อนๆ มีเชือกขาวมาให้อีกชุด ของแท้ต้องรัดยางวงมาอย่างนี้เลยนะ ส่วน insole ข้างซ้าย ก็ลายเดียวกับถุงผ้านั่นแหละเพื่อนๆอ่ะขอร้อยเชือกข้างนี้แป๊บ เสร็จละเร็วไปปะเนี่ย ข้างนี้ผมร้อยไม่เหมือนอีกข้างนึง ลองดูตรงกลางลิ้นนะเพื่อนๆ ถ้าร้อยผ่านช่องเนี้ย ลิ้นก็จะอยู่ตรงกลางไม่ไหลไปซ้ายขวาให้รำคาญใจ ส่วนรูบนสุด ถ้าเดินแล้วไม่หลุด ไม่ต้องร้อยก็ได้ ถอดใส่จะได้ง่าย ๆ เลย เพื่อนๆชอบร้อยเชือกกันแบบไหน คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ เราไปดูกันหลายๆมุมอีกทีนึงว่าน้องเขาหล่อทุกมุมหรือเปล่า มับเข้าให้ เข้าข้อหล่อทุกเหลี่ยม ถ้าอยากได้รู้นะ ต้องทำไง